ระวังระวังเด้อระวังเด้ออุ้ย
ครับบ้าวโหนงลากขึ้นมาแล้วครับ
เอ็นครับ
อ๋อใส่โล่เลยครับนี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับเบ้าหนองหากินมันเด้อครับมื้อนี้เบ้าหนองสิพามาดักกับน้องกันครับมื้อนี้ นี่ครับเป็นกับเนาะครับไม้ครับ ครับทางเป็นแปลน ส่วนนี้ก็สิเป็นเหยื่อครับ เหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อที่เด็ดเลยครับนี่ อันนี้บ่แม่นล่ำธรรมดาเลยครับอันนี้เหยื่อที่เด็ด มื้อนี้ใส่ไว้ยี่สิบกับครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่ามื้ออื่นสิเป็นจังได อ๋อบ่ต้องใส่ร้ายนะครับใส่ ตวงไว้นะครับเพียงแนวตวงมา ทำนี่ครับเรียบร้อยบ่มีพลาด ยามกลับกันครับ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย กลับเป็นผลครับกลับเป็นผล โอ้ เต็มแรกครับของกลับของขึ้นนี่ครับ อีแตกก็มองครับ เรียบร้อยครับ ครับ เต็มแรก มันมานครับ เป็นไงแกงถือกว่า
โอ้ยยิ่งโป่งเดียวจอด
เอา เอาถือไว้เห็นเนี่ย
หลายอย่างนี่เนาะกูบัดนี้เนาะ
วางไว้ก่อนเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ใส่กล่องก็ไม่ค่อยเห็นเนาะพวกนี้
เออ
ครับบ้าวโหนงลากขึ้นมาแล้วครับ
เอ็นครับ
อ๋อใส่โล่เลยครับนี่
เจอของไงครับมื้อนี้ครับ
ถือกี่ไม้เนาะ ว่ามันยิ่งถือว่าแม่นครับเมื่อกี้นี่
โอ้ยหนูถือกลับ แอนครับ ตัวใหญ่ดีครับรุ่นนี้ หัวกำลังแสบครับ แต้มที่สองครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย พุ่นนะขวาขาขวาขาเกี่ยว จัดจัดจัด นี่ย้ำกลับครับพ่อแม่พี่น้อง แต้มที่สามครับโอ้ พุ่นนะจับหางจับหางไม่เห็นบักไงจับหางจับหาง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ ระวังระวังเด้อระวังเด้ออุ้ย ไม่เห็นบักไงครับบักไง
เกือบกัด
ไม่เห็นที่ตรงไหนไอ้เสี่ยมผมมีไม้ตีเด้
เดี๋ยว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 
ต้องดึง โอ้สิรุดเลยเด้
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่นี่หัวขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยว อันนี้นี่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 ทั้งปลายนี่ บ่ถือก
ถือบ่
บ่ถือกบ่ถือก
อ๋อถือ
บักไงครับ
ถือใส่มันเสร็จแล้วครับ
บ่ถือกนี่แล้ว หาหาหางาไม่เตียวได้บ่เบืองลูกเบืองลูก
เดี๋ยวนี่นี่นี่
บักไงครับถือบักไงครับ ถือขาครับ นี่ แต้มที่สามครับห้องกลับครับ
เฮ็ดจังได๋
ฟาดเลย อืมนั่นละ เอานำนำ
ถือ
ไอ้เซฟไอ้เซฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามอีกบดบดตายเลยเนี่ย คือบดตาย กันเหนียวกันเหนียว หยอดเข่าบ่กินในมึงอะ
ตายบ่
ตายบ่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้บักไงครับ
เจ็บคัดที
เอามันบ่ตาย
ถึงยิ่งหัวเลยตายแล้วถึงยิ่งหัวเลย
โอ้ อืม งั้นเกือบไปได้เลยวะ
เจ็บตัว
นะครับ ตายบ่ล่ะ
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
แต้มแต้มที่สามครับ เอาเรื่องว่ะ หยอดกองเข่าบ่เข่าตายกลับแล้วมึง กลับเป็นโยกนะ หาไม่ดึงกลับผิดทาง
ยิงผิดปอง
นะครับแต้มที่สามครับ ใส่ไงแล้วครับ ก็ต้องหยุดนิ่งสิ ว่าลูกหนีได้สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วด้วย
ลูกแลน
พยายามกลับกันต่อครับผมพี่น้อง เอ้าถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว โอ้ แต้มที่สี่ครับ พี่จัดบัตรเนี่ย แต้มที่สี่ครับพ่อแม่พี่น้องมันหมานครับ แต้มที่สี่ครับกลับครับมันนี่ มันอยู่หอดเสามันจะอยู่บ่ ตัวนั้น
น่าจะอยู่ๆมันล็อกขามันพอดี
ล็อกคอขา
มันล็อกคอขาท่านถือหางนี่คือสิขาด
อืมคือตัวนั้นละดี
ขาดเถอะ
โอ้ถากมันมากิน อืม กลับคือไปอยู่ผุนเนาะบัดนี้เนาะ อาจจะเรียบร้อยครับ อาจจะบ่ตายครับ โอ้ถือหางครับ ได้ใส่บ่ว่าอยู่นี่ อืมเรียบร้อย ทองขาว เรียบร้อยครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ มึงบ่ถือกลับมึงบ่เจเรียบร้อย อันนี้หนูพุกครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่งามๆครับ ยังไม่โดนครับ ของนี้ก็ยังครับ เอาเรียบร้อยอีกตัวครับ มาอีกตัวครับหำโป่งครับ สวยๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับเบ้าหนงหากินมันเก่าครับ วันนี้เบ้าหนงหากินมันที่พาไปยามกลับกันครับพ่อแม่พี่น้องยี่สิบกลับครับ เรียบร้อยครับ โอ้หนูอย่างโน้น ทองขาว อันนี้ถึกไส้เบบี้ครับ อือหือ เรียบร้อยครับเออ เจอบางไงอีกตัวแล้วครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง ไงอีกแต้มหนึ่งครับ ครับ ใส่ไงครับ อีกตัวหนึ่งครับ ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ้านน้องขอตัวลาก่อนเด้อครับเด้อผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับไปแล้วครับ